ฮะ
แต่ผู้เล่นที่เอาตัวรอดเป็นอะหายากนะ แบบกูยังทำยากได้ยากเลยเมื่อก่อนอะ
แต่กูรอดนะ
ผมทำได้นะแค่ผมยังไม่ยิง
ไม่ต้องยิงดิ
<laughs>
ในไฟท์อะหมายถึงในไฟท์อะ แต่แม่งเล่นยากมันปิงเงี้ยบางทีกู โดดลงไปไอ้เหี้ยกูตายเช่เลย เดี๋ยว
ผมก็ ping เนี่ยผมเล่นเซิร์ฟ ping มาทั้งวันเนี่ยมาดูตอนผมเล่นไม่ ping มันเป็นไง
อืม แม่งกระตุกกว่านี้เหี้ย
เอ้ยกูไม่อยากเล่นมังกรล้อเฮ้ยเป็นตัวก่อน
แต่ไอ season ตัวนี้ก็เลิกไป season 25ป่ะ เออ ได้ PD 25อยู่แต่ไม่มีแสงพอสปีด2ขี้เกียจเล่น โคตรเทีย ติดงานไง
จะฟาฟิเดหกตี
โอ้ PD 6ตี้เลยวะ แล้วกูก็ ping 200 300
วันนี้แม่งนมโคตรใหญ่
ใครวะดูหน่อยดิแมวเหรอ
พี่รู้ได้ไงเนี่ย
เดี๋ยว
เนี่ยรอดูในโฟลเดอร์เลยแม่โอ้ แป๊บนึง รอดูรีบดูก่อนโอ้ลบ
แป๊บนึงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง มันไม่รู้หรอกมันไม่อยู่มันติด ใช่ปะเนี่ยเหรอ โอ้ยได้อยู่นะเนี่ย นี่
แม่เสือสาว
พี่หยิบตัวที่อะไร
ที่บี้ไง
ก็น่ารักอยู่นะ
นี่แหละนี่แหละ น่ารักเปล่า
เนี่ยเหรอ
รักรักที่สองของผมอะ
ผมยาวๆนี่จับทีรวบ
อืมควบม้า
<laughs> โอ้โหเฮียจัดเราแม่งเฮียเนาะไอ้สัส
เออมันทำอะไรกับกูไว้มึงไม่รู้
ตาย
แต่ละ
อ่าฮะ
ก่อน
อย่างอะ
หน้านี้มันทำอะไรกับกูไว้เยอะ
ว่าเดี๋ยวมีรูปมาคลอบนั่งขี้หลุด
ไอ้เฮียไม่ มันบ้าไอ้เฮียเมื่อวานกูโชว์หน้าผากเลยเปิดกล้องโชว์หน้าผากแม่งก็แคปรูปเอาไว้
ระวัง ระวังดิสเนี่ยระวัง
ก็บอกว่าอย่าไว้ใจงูสิง ถึงมันจะไม่พิษแต่มันกัดเจ็บ
จงอาง อ๋อเหรอฟันคมนะ เฮ้ยอะไรเนี่ยคุณโอ้โหที่ฟาร์มมีตั้งเยอะตั้งแยะคุณมาดมกล่องเดียวกับผมคุณวายเซน
เออ เฮ้ยผมชื่อบูชาครับผมรู้จักไวเซน
อ๋อบูชา
หวยปิงกูก็เยอะ
เออคุณบูชาคุณทำอะไรเนี่ย อาบูสเน็ก
ผมก็เล่นเองไปครับของไม่นั่งขี้อ่ะ
เนี่ยคุณแม่งขโมยของอะ ไป
เคยเล่นกับฝรั่งสองคนแม่งบวกกันตรงนี้แหละไอ้เฮียตี้แม่งปัญญาอ่อนใช่ไหมเดือดแบบตาย ทั้งสองคนเลยนะ
พี่เล่นยังไงกับฝรั่งอะ มันลุกหรือมัน
ฮะ
ลุกหรือมันรับ
ทั้งเฮ้ยพี่ต้องเสียบอยู่แล้วน้องระดับพี่
เหรอ ผู้ชายอะนะโอ้โห
เออ เป็นเองเองก็ต้องลุกว่าไอ้เฮียมึงอยากรับเหรอตุดบานนะกูบอกเลย
ก็ลุกเลย ดูดิจูแม่งเท่าแก่ <laughs> กลัวไลฟ์พี่เป่าบิน
เออใจเย็น
ว่าไลฟ์บินเนี่ย
ไม่ออกไม่เป็นไร
บินยังเตือนขึ้นเตือนยัง
<laughs> ไอดี ไอ้นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเดี๋ยวทั้งเป็นทั้งวันอ่ะกูบอกเลย
จริงนะโดนมันแบนจริงนะไอ้ TikTok มันไม่เล่นนะ
มึงปืนลั่นปะ
อาวะ พี่เป่าพับจอนี้มันหลุดหรือยังไลฟ์หลุดปะ
ไม่หรอก
ขายกระเป๋า
ฮะ
เอ้า <laughs> เออรูปไงรูปไง
ฮะ ด่าแม่กูทำไมอ่ะ
ด่าพี่ทำไม
แม่มันก็เหมือนแม่กูเลยโอ้หน้าเหมือนกันเลย
ยืน เราต้องมีสัมมาคารวะกับผู้ใหญ่ดิอย่าด่าผู้ใหญ่อย่างนี้ไม่ดีนะเขาพี่เราตั้งกี่ปี
จริง
พ่อโอ้พ่อเราคนเดียวกันป่าวะโอ้น้องชาย
ตัดครอบครัวตัวบอมีกูหลุดมาคนเดียวอ้อ่างอะ
ไอ้บอสน้องกูนี่ไอ้เหี้ย
<laughs>
<laughs>
สู้ๆฮะขอบคุณครับ
<laughs> บาส
บาสบอสโอ
ไอ้บอสใหม่เท่าไหร่วะ
สงสัยเราเป็นพี่น้อง
เฮ้ยมีคนนะเนี่ย เหมือนได้ยินเสียงเลย
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
ชิปได้ ใจเย็นกัน มันยังไม่รู้ไง อ้าวเหี้ยนะ
กอกกับแตกนะ
เอาละ
ปั๊มปั๊มปั๊ม
เฮ้ยโอ้ยเนมิซิสเนมิซิสตัวนึงอุ้ยอู้ แม่นนะบอกก่อน ผมแย่ปะ ดูให้หน่อยได้ปะ ไม่อยากให้มันชุบเลยอะ ชุบไปยังอ่ะ
ไม่รู้อะ
ปั๊มอยู่ข้างล่าง
อะไรชุบแล้ว
ไม่มีโดมนะขอ